สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ กลับมาพบกับแอดบีนะคะ เช่นเคยกับช่องบีนะ Channel นะคะ กับช่วงนาคินีพารวยหวยเด็ดนะคะ วันนี้ก็จะอัพคลิป สายหน่อยนะคะ เพราะว่าแอดเพิ่งตื่นนะคะ ตื่น เพิ่งเลิกงานตอนประมาณ8 โมงนะคะ แล้วก็ นอนหลับเลยนะคะ มาถึงห้องก็คือหลับเลยนะ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสนะคะ ไม่ได้มีเวลาลง หวยตอนเช้าให้นะคะ ก็เลยจะมาลงตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะแอดก็เลยตื่นนะคะ มาทำหวยให้เดี๋ยวมันจะนอนยาวนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวแอดก็จะกลับไปนอนต่อนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะแอดรบกวนฝากทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดนะคะ เพื่อที่จะทำให้แอดนะคะ ได้ทำคลิป ใหม่ได้ทำคลิปทุกๆวันให้นะคะ เมื่อวานก็เห็นมีคอมเมนต์เดียวนะคะที่มา น่าจะ1คอมเมนต์2คอมเมนต์นะคะ ที่มา แสดงความคิดเห็นนะคะ ตอนหวยออกเนาะ ก็ยังเงียบเหมือนเดิมนะคะ โอเคสำหรับฮานอยพิเศษนะคะของเมื่อวานนะคะ วันที่ 20 มีนาคม 64 นะคะ เด่นรอง1กับ4นะคะ ฟัน4เด่นรอง1กับ4ฟัน4นะคะ ผลที่ออกของเมื่อวานนะคะ ผลที่ออกของเมื่อวาน 9 9 4 9 6 นะคะ 9 9 4 9 6 นะคะ ฟัน4นะคะ เจาะ94นะคะ เจาะ94นะคะ4994นะคะ เข้าตัวเน้นนะคะ ตรงเข้าตัวเน้นนะคะ ไม่ตรงนะ แต่ว่าก็คือไปกลับเนาะ แต่ก็คือเข้าตัวเน้นเด่นด้วยนะคะ ฟันสีนะ ต่อกันที่ ฮานอยปกตินะคะ เด่นรอง6กับ4ฟัน4นะคะ เด่นรอง6กับ4ฟัน4นะคะ ผลที่ออก4 3 8 37นะคะ ออกเหมือนไทยเลยเนาะ38 37 4 3 8 3 7นะคะฟัน4นะคะไปวิ่งนะคะ4มาแต่วิ่งนะคะแล้วก็เข้าเป็น4 3แต่ว่าแอนไม่ได้เจาะเนาะ มันแยกระหว่าง4 4 4 8นะคะ48ตัวนี้นะ น่าจะลงมาข้างล่างนะคะน่าจะลงมาข้างล่าง3ไปวิ่งก็จะดีนะ อันนี้ก็คือว่าสายวิ่งนะคะได้สายวิ่งนะคะได้ โอเค เราจะมาต่อกันเลยนะคะที่ ของวันนี้นะคะของวันนี้นะ ฮานอยเริ่มที่ฮานอยพิเศษนะคะ ฮานอยพิเศษของวันที่21นะคะเดือน3 64นะคะ เด่นรองที่แอดได้นะฮานอยพิเศษ เด่นรองนะคะที่ได้นะคะ8กับ7นะคะ8กับ7แอดฟัน ฟัน8นะคะ8กับ7ฟัน8นะคะตัวเด่นนะคะ เจาะตัวเด่นนะคะ ก็จะเป็น8นะคะ8 9 8 0 8 1 8 2 8 3นะคะ เจาะตัวรอง79 70 71 72แล้วก็73นะคะ เน้นนะคะ89 79 81 71 83 73นะคะอันนี้คือเน้นนะคะ อย่าลืมกลับหัวเลขด้วยนะคะอย่าลืมกลับหัวเลขด้วยนะ อันนี้กันนะคะ86กับ76นะคะ86กับ76นะคะ ใครชอบวิ่งวิ่งใครชอบรูดรูดนะคะหรือว่าจะเจาะตามแอดก็ได้นะคะ เอาที่ทุกคนชอบเลยเนาะ ต่อกันเลยนะคะที่ฮานอยปกตินะคะ ฮานอยปกตินะคะ เด่นรองที่แอดได้8 กับ 7 เหมือนกันนะคะแอด ฟัน8นะ8กับ7เหมือนกันนะคะแอดฟัน8นะคะเจาะตัวเด่น ก็คือเลข8นะคะ ก็จะเป็น8 3 8 2 8 1 8 0 8 9นะคะ ตัวรองนะคะ73 72 71 70 79นะคะ เน้นนะคะ83 73 82 72 81 71นะคะอันนี้คือเน้นนะคะ สำหรับฮานอยปกตินะคะตามนี้เลยนะ ใครชอบวิ่งวิ่งใครชอบรูดรูดหรือว่าจะเจาะตามแอดก็ได้นะคะ เอาที่ทุกๆคนชอบเลยนะคะ โอเคสำหรับ คลิปนี้นะคะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะและก็อย่าลืม คอมเมนต์ให้กำลังใจแอดด้วยนะคะจะได้มาลงคลิปให้ทุกๆวันนะคะ โอเคนะคะย้ำกันเหมือนเดิมนะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะถูกหวยรวยรางวัลนะคะถูกแล้วก็อย่าลืมทำบุญนะคะเพื่อเสริมสร้างสิริมงคลให้แก่กับตัวเองนะคะแล้วก็จะได้ถูกหวยบ่อยๆนะคะ โอเคแอดจะไปนอนแล้วนะคะอีกรอบเนาะแอดกลับไปนอนแล้วนะคะก็คือมาลงให้นะคะเดี๋ยวช่วงเย็นๆจะลงหวยลาวให้นะคะสูตรมาใหม่นะคะสูตรทำใหม่เนาะเดี๋ยวจะลงลาวให้ด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ